ทุกวันนี้เรามีปัญหา เพราะเราขาดความสามารถในการสื่อสารกันมาก ในทุกวงการ ทุกประเทศ เราไม่ได้ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เท่าที่ควร การฝึกเอาใจเขาใส่ใจเรา การฝึกตนให้รู้จักฟังคนอื่นด้วยจิตเป็นกลาง โดยไม่ให้ความลำเอียงต่างๆมาครอบงำจิตใจ การฟังคนอื่นด้วยความเคารพ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ฝืนธรรมชาติดั้งเดิม ก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นเอง มันก็เกิดโดยการฝึกตน นิสัยไม่ดีในเรื่องการพูด เราก็จะซึมซับตั้งแต่เด็ก แล้วกลายเป็นเรื่องธรรมดาของเรา ซึ่งมันควรจะมีการขัดเกลาและการพัฒนาให้ดีขึ้น เรื่องการถากถาง การเสียดสี การกระแนะกระแหน และการพูดให้คนอื่นเจ็บใจในครอบครัวเรามีมากมาย ที่มันไม่ค่อยจะสร้างสรรค์ ซึ่งเป็นเรื่องที่เราต้องกำหนดรู้ และปล่อยวางแล้วก็สร้างนิสัยใหม่ นี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องของศีลเหมือนกัน การรู้จักพูดที่เป็นสุภาษิต พูดความจริงที่เป็นประโยชน์ พูดถูกกาลเทศะ พูดด้วยความหวังดี พูดด้วยสำนวนที่สุภาพอ่อนโยน เรื่องการรู้จักกาลเทศะ นี่ก็เป็นเครื่องสังเกตผู้มีปัญญาได้ดี ถ้าคนเราใจร้อน บางทีก็มีปัญหาที่สลับซับซ้อน เพราะรำคาญกับความรู้สึกว่ามันไม่เสร็จเสียที มันไม่อยากจะต้องยุ่งกับเรื่องนี้ ไม่อยากจะต้องคิดเรื่องนี้ มันขี้เกียจคิด ขี้เกียจกังวล ขี้เกียจที่จะต้องอยู่แบบอะไรที่มันไม่แน่ไม่นอน มันก็นำไปสู่การตัดสิน ทั้งๆที่เรายังไม่พร้อมที่จะตัดสิน ยังไม่ถึงเวลาจะตัดสิน ตัดสินโดยเพ่ง เพราะว่าเรารำคาญกับความรู้สึกที่ค้างอยู่ ถ้าเราเห็นความสำคัญของกาลเทศะ เราก็จะอดทนต่อความรู้สึก รู้ว่าอันนี้ยังไม่เรียบร้อย ซึ่งความรู้สึกกดดัน รู้สึกเครียด ไม่อยากจะรู้สึกอย่างนี้ อยากจะให้เรื่องนี้จบไป นี่ก็ทำให้เกิดความผิดพลาดได้บ่อยๆ